And I gotta stay high all the time. And I gotta stay high all the time.
สวัสดีครับผมมิตรการจากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีชาว FIFA 15 ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม FIFA 15 นะครับในรายการ FIFA League Cup Home นะครับผมก็เป็นรายการที่ทางกลุ่ม Facebook นะครับจัดตั้งขึ้นมาผมเนี่ยอยู่ดิวิชั่นสามนะครับตอนนี้ก็แข่งไปได้สี่นัดแล้วนะครับนัดนี้เป็นนัดที่ห้านะครับผมจับฉลากได้ทีมชาวเก้นะครับไปดูย้อนหลังกันได้นะครับสำหรับคนที่อยากชมนะฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจหรือว่ารับชมกันมาโดยตลอดนะครับผม ยังไงวันนี้เจออะไรก็ไปดูกันเลยดีกว่าไป ครับผมวันนี้ก็มาเจอกับคุณ BESTSPIDY นะครับเขาใช้ Real Sociedad นะครับโอ้โห ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับ แต่ว่าต้องไปดูกันนะครับว่าผมจะสู้ได้แค่ไหนนะฮะ วันนี้ก็อาจจะแปลกตานิดนึงนะครับ เพิ่งตัดผมมาใหม่
To E A Sports live coverage of this matchup.
ฮะเป็นทรง เหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะชาวเก้ ครับเจอเรอัลโซซิดัดนะ
Today, F C Schalke
ครับคุณเบสสไป
against Real Sociedad.
ดี้นะครับ
It's the first match of the season between these two great rivals.
โอ้โห ถือว่าหนักเหมือนกันนะครับนัด นี้
It should be a cracking game.
ไป
Let's go straight off to the Veltins Arena.
ทีเด็ดเขานะครับ
A lovely clear day in the industrial heartland.
เคลียร์เริ่มเกมนะครับ
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
โฮ เกอร์มาที่มาติบ มาทิปมาทิป
Hello once again, I'm Martin Tyler, and this is the Veltins Arena.
เริ่มเกมมาต้องค่อยๆดูเชิงก่อนเว้ย
First game of the season between these two great, great rivals, and there should be many great seasons to come.
ไปแล้วครับตอน นี้ แซมหลุดไป
Yeah, and this contest might tell us a bit more about how the season's going to pan out.
หลัง เส้นแซม โอ้โหเนี่ยโอ้โหเหี้ยเบาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเหี้ยเขาสาดส่ง
Saved by the goalkeeper.
เฮ้ยโอ้โห
That's very well read, and that's a very good interception.
แม่เกือบได้ประตูครับเด็กซ์เลอร์ เด็กซ์เลอร์เปิดเข้าไป
Julian Draxler. Cross comes in now, and that cross
โอ้ โหเหี้ย เอาแล้ว โดนสวนกลับ
knocked away by the defender.
เหี้ยมาคันจมูกเลยตอนนี้
Gonzalo Castro.
โอ้โหโดนเลยเฮ้ย โอ้โห
And it's
เขาเปิดผิด ทางนะครับเกือบไปนะฮะ
behind for the goal kick.
เกือบได้ประตูขึ้นนำเหมือนกันนะครับ ไอ้สัส นิดเดียวฟามานเปิดเกมไป โอ้โหโดนมุงเฮ้ยล้ำหน้า โอ้ย
Climbed well to head it to the supporting player. Well, that's uh, blatantly offside, I'm afraid.
วันนี้ได้เล่น ในบ้านนะครับโอ้โห
Yeah, some decisions are hard, others are easier, and that was the latter.
กองเชียร์ ดังกว่านะ ฮะ เอาหน่อยเอาหน่อย
Joel Matip. Matija Nastasic.
นาตาสิมาที่เด็กซ์เลอร์ โปเต็ง
Boateng.
โปเต็งให้โฮเกอร์โฮเกอร์ชิปไปแล้วครับตอนนี้เมเยอร์
Hoger.
เมเยอร์ยิงโอ้โหเฮียโกเซฟซะอีก
Chance! And that will be a corner.
โอ้โห
The referee has given a corner here.
เขี่ยลูกสั้นครับ เปิดเข้าไป โขงไหมไม่ถึงโอ้โห โดนสวนแล้วชิบหายแล้ว
Gonzalo Castro. He's being challenged now.
โอ้ โหเอาแล้วมึง
Carlos Vela.
เชดเค
Castro.
โอ้โหลง
He's beaten his man. In with a chance.
โอ้โหเจอยิงดิบเกือบโดนเหมือนกันนะ ครับโอ้โห
Corner now.
เจอเขาสวนกลับมาทีเกือบขี้แตกยิดเค เฮ้ยโอ้โหแซมมาเปิดแซมมาสกัดวะ โอ้โห ยิงไกลเอาละครับได้สวนกลับ
The block there,
มั่ง
stopping a goal, I think.
บัวเต็ง บัวเต็งวางยาวไปที่ฟาฟันโอ้โหไม่ถึง
Canales.
อ้าว เม เยอร์
Max Meyer. Schalke on the attack.
อ้าวเมเยอร์หลุด เมเยอร์ยิง
Here's the chance.
โอ้โหเข้าไปนะครับแต่ ล้ำหน้าเฮียล้ำได้ไงวะ
The ball quicker, he's offside.
โอ้โหเมเยอร์นะครับไมเออร์นะครับ ภาษาเยอรมันเรียกไมเออร์ ไม่ให้ดูด้วยว่าล้ำเยอะหรือเปล่าโอ้โห
De La Bella.
นี่สกัดโอ้โหออกไป
Castro. It's out of play off the player.
ตอนนี้สิบเจ็ดนาทีนะครับโอ้โหไวมากเลยอะไรวะ
He's going to pass out to the player giving the ball on this side of the field.
เฮ้ยโอ้โห หลุด เฮ้ยฟามานังอ่านเกมขาดเกือบไป หลังสามเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหเฮียเกือบพลาดนะครับ
Well, it's easy here for the keeper.
โอ้โหแม่ ประมาทไปหน่อยนะฮะ ต้องใจเย็นเว้ย เมเยอร์
Meyer.
ไม่ใช่โฮเกอร์
Hoger.
โฮเกอร์เปิดไปที่ฝาฟาน
Towards Boateng.
ไม่ถึงโอ้บัวเต็งนะฮะ
Canales.
เฮ้ยโอ้โหเฮียหลุดเลย เอาเฮ้ยออกมาทำเฮียอะไรเนี่ยโอ้โหเฮียสาดไป ชิบหายแล้ว เอาเข้าทางเม เยอร์
He's got the ball.
เมเยอร์
Boateng.
เมเยอร์ชิปไปที่ เด็กเลอร์ถึงเปล่า เด็กเลอร์เปิดไป เอ้ยโอ้โหควยเอ้ยกูกดเปิดไม่ได้กด
He's gone for goal. The best
ยิง
Got to hit these uh, new footballs right in the middle, right on that sweet spot.
โอ้โหยิงไปซะ อีก เด็กเลอร์ สัตว์เริ่มกดดันตัวเองแล้วว่ะ
Reliable when it comes to striking the ball, but got that one a little bit wrong.
เด็กเลอร์มา
Meyer.
ไมเออร์ โอโก้
Auge.
เฮ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้โหเกือบโดนสกัด
Hoger.
โฮเกอร์เปิดไป โอ้โหล้ำ อะไรวะ
Too eager to get in behind the opposition and caught offside.
โอ้โห แซมล้ำนะฮะ
You just want your striker to, to delay that run. He is pretty quick. He can afford to give the defender a yard.
เอาโอ้โหอุตส่าห์ดักได้
Not a straightforward game for Schalke,
เอ้ยเฮ้ย
but if they
เฮียโอ้โห
play to their potential, they can win it.
โดน
Now the keeper can catch that one, no, no problem at all.
ครึ่ง ชั่วโมงอ้าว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 เกือบพลาดอีกเฮียโฮเดส ฟาฟานฟาฟานยังโชว์อะไรไม่ได้
Cheeky, a back heel.
ไป ไปแล้ว เอ้ย ยิง
Goal!
โอ้ยยิงออกอีก โอ้ โหใครวะเนี่ยฟา
Footballs, you've got to hit them right in the sweet spot, and he certainly didn't that time.
ฟานนะฮะ โอ้โหนี้ใช้โอกาสกันเปลืองนะครับชาวเก้ทีมผม
Towards the goalkeeper. It was a poor effort.
เย็ดเค
Granero.
เฮ้ยโอ้โหเฮีย
Gonzalo Castro.
โอ้โหไม่ล้ำด้วยมึง
Vela!
เอ้ยโอ้โหเฮียเกือบโดนนะครับ
Still a chance after that save.
เฮีย ยิงเขาไม่ได้แล้วจะโดนเอง ฟาฟานมา
Farfan.
บัวเต็ง
Meyer.
Hoger. And it's an attack now from Schalke. Good passing here.
โอ้โห
Well done, the defenders.
วันนี้เกมริมเส้นไม่ทำงานนะ
Good organisation there
ครับแซมกับ เด็กซ์เลอร์นี่ไม่ค่อยขึ้น
in the face of a promising move.
ว่ะ เชี่ย
Sidney Sam.
แซม
Hoger. Boateng.
โอ้โหเฮ้ย โอ้โห
Cross that had to be dealt with.
แม่งไม่เข้าแก๊ปเลยอะอะไรวะโอ้ย เจอเขาสวนมาแต่ละทีนี่น่ากลัว
Farfan.
โบเต็ง
Boateng.
เอ้า
Here's an opportunity made.
เฮ้ยโอ้โหเข้าก็เข้าง่ายๆนะครับลูกนี้ไม่ล้ำเว้ยเฮีย โอ้โห นักใส่ท่านกกระเรียนซะหน่อย โอ้โหไม่ไม่ล้ำได้ไงวะดู ได้ก็ได้ง่ายๆนะครับ ดูดิโอ้ไม่ล้ำไม่ล้ำเฮีย กองหลังเขาผิดพลาด กันเอง
Well, that's the first goal of the game.
โอ้โหแบบ ลูกนี้ชิปไปมั่วๆนะครับยังได้อีก
It's one nil. Agirretxe.
ชิบหายมั่วชิบหายกู เอาละครับนำไปแล้วครับหนึ่งศูนย์ชาวเก้ทีมผม
Jefferson Farfan.
ฟาฟานมาที่แซมแซมมาที่ฟาฟาน
Now he'll get it back again.
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยได้ลูกฟาวนะครับลูกนี้
It's in a really threatening position too.
โอ้ โห เอาแล้วมึงระยะเผาขน ยิงแม่งเลยฟาฟานโอ้โหปัดโคนที่เฮ้ยเรียบร้อยครับโอ้โหกองหลังเขาไม่เคลียร์นะครับ ตีลังกาหนึ่งดอกโอ้โหลูกนี้ส้มหล่นอีกแล้วโฮวาเดสนะครับยิงเข้าไป สองศูนย์นะ ครับโอ้
Well, when it came into him, I wondered if he'd take a touch, but no, first time, and he hit it really hard.
ฟาฟานยิงติด เนี่ยครับแล้วกองหลังเขาไม่ เคลียร์นะครับได้เลยฮะ
Well, that has made it two nil.
คุณเบสสไปดี้ นะครับตอนนี้ต้องรักษาสกอร์ไว้ ก่อนให้ได้ดี
Five minutes of added time.
ที่สุด
Inigo Martinez.
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้โห คานาเลสคานาเลส
Canales.
อืม
He read it and cut it out. Boateng.
บัวเต็ง โฮเกอร์ บัวเต็ง
Boateng.
ฟาฟานมาที่ เมเยอร์ ขอเรียกเมเยอร์แล้วกันมาเยอร์ไม่ถนัดมาเยอร์ชิปไปโฮเกอร์ไม่ถึงโอ้โห
Good interception in his own defensive zone.
โอ้โห บุกหนักครับชาวเก้ขอเอาประตูที่สามเพื่อความอุ่นใจเฮ้ยโอ้โหไม่ฟาวได้ไงวะ เอาละครับ ไหลไปแล้ว ถึงไหมไม่ถึงโอ้โหเกือบถึงฟาฟานโอ้โหหมดเวลาหมดเวลาครึ่งแรกนะฮะ
two nil is the score at the break.
นำสองประตูต่อศูนย์นะครับ ผมชาวเก้มาได้
Exciting before half-time. The atmosphere still good around the ground because they've seen their favourites being mentioned.
ช่วงท้ายครึ่งแรกนี่เอง ครับ หลังจากเกมอึดอัดไปเยอะ
Kick off here for the start of the second half.
อย่างนี้ต้องรักษา สกอร์ให้ได้นะครับนำทั้งสองลูกโอ้โหถ้าเสมออีกทีนี่ แทบจะสุดเลยนะครับโดนอย่างนี้ เฮ้ยโอ้โหลากไปโอ้ยโอ้โห
And in goes the cross.
เฮ้ยโอ้โหละเฮ้ยโอ้โห เกือบโดนนะ
Defender has dealt with the cross.
ครับ เอามั่วอีกฟาฟานกู
Granero. That's very well read,
ไป แล้วครับสวนกลับ
and that's a very good interception.
โบเตง โบเตงให้ฟาฟาน ฟาฟานให้โฮเกอร์โฮเกอร์มาที่เมเยอร์
Jefferson Farfan. Maya.
เมเยอร์ไหลแซมหลุดแล้วครับแซมโอ้โหแซมเยี่ ยแซม
It's easy work for the keeper.
อีซาแซมไม่ลีนะครับไม่ถึงอึ๊บว้าวเด็กเซเลอร์โอ้โหหลุดหลุด ชิบหายแล้ว ว่าแล้วนั่นแหละ เฮ้ยอย่าลวนดิเฮ้ยอย่าเสียลูกง่ายเด็ดขาดนะฮะ โฮเวเดสนะครับให้มาอาโก้โอ้ยเหี้ยโอ
Aogo.
โก้นั่นแหละเนี่ย
Good movement to get to it.
มันจะเสียลูกเงี้ยมันจะเสียลูก เงี้ย
Carlos Vela.
โอ้โหเกือบโดนนะครับผมประมาทไม่ได้นะฮะนำสองลูกก็จริง เด็กเซเลอร์ เอ้ยตั้งใจกันหน่อยปาไปเลยนะครับเอาละครับฟาฟาน ฟาฟานให้โอ้โหเสียช้า
Jefferson Farfan.
เออ เมเยอร์
Maya.
ฟาฟานมาที่แซม เฮ้ยโหแซมไม่เก่ง
Possession in the midfield area.
โฮเกอร์มาที่ อาโก้โฮเกอร์คี
Aogo.
โฮเกอร์ให้เมเยอร์
Maya.
เมเยอร์มาที่โอโก้ อาโก้ปั่นโอ้ปั่นห้องปั่นอย่างนี้เหรอวะ
Part of the ball he connected with, but it wasn't the right part, was it?
โอ้โห อุตส่าห์ ได้ทาง นะครับจะปั่น
No, it wasn't. He, he sliced it, he skewed it, whatever it was.
ยังไม่ได้ประตูที่สามนะครับ
He didn't hit the centre of that ball.
ปิด ฝาโลงไม่ได้เอ้า โอ้โหเกือบได้เหมือนกัน
Sergio Canales. It's back. It's their ball again through good intercepting play.
เอ้ยเอ้ยโอ้โหเฮียพลาดแล้วมึงโอ้โหโดนทิ่มชิบหายแล้ว โอ้โหดีนะครับหน้าเขาไม่เร็วมาก เปิดเข้าไปที่ อ้าว แด็กซ์เลอร์ทำ
Take the touch
พลาดซะอีก
from the player to go over the line.
เฮ้ยอย่าลนดิเฮ้ยน้ำต้องเยอะไอ้ห่า
Carlos Martinez.
อ้าว โอโก้ บัวเต็ง
Boateng.
บัวเต็งให้เด็กซ์เลอร์ เด็กซ์เลอร์ให้ฟาฟานฟาฟานทิ้งให้โฮเกอร์
Well, this is great teamwork.
โฮเกอร์เปิดไปที่
They knocking the ball away.
แซมเอาแล้วแซมหลุดไปทางขวา
Sam.
แซมแซมเปิดยัดแก๊ปโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเฮีย
Looked a good cross, but the defender read it well.
เฮ้ยแม่นมากเคลียร์แม่นมาก เฮ้ยโอ้โหเฮียหลุด โอ้โหแม่นมากครับเขาเปิดแม่นมากลูกเนี้ย
The goalkeeper's
เกือบเหมือนกันเฮียอย่าให้ไล่มาเด็ดขาดไล่มานี่งานเข้าเลย
Julian Draxler.
ต้องใจเย็นนะครับ เฮ้ยนั่นแหละ
Well, he's won it back.
หวยเราจะเสียลูกอย่าง
That's a really good tackle.
นี้แหละมึง โอ้โหเฮีย เคลียร์ก่อนเคลียร์เอ้ยฟาฟานเอาแล้ว มึงสวนกลับ
Jefferson Farfan.
โอ้โหฟาฟานโดนเสียด หลุดโดนบอลซะด้วย
Agirretxe.
โอ้โหเฮีย
Takes the shot.
เฮ้ย
Well, it has hit the goalkeeper.
โอ้โหเฮียโดนแบบโง่ๆเลยลูก เนี้ยเลยวะ
It's deflected into the net.
เนี่ยกูว่าแล้วประมาทไปหน่อยนะครับ ไปส่งพลาดกันเองไงห่าเอ้ย แล้วดูแล้วเขาน่าจะใช้เทคนิคบุกแล้วแหละเราต้องรับแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้วะ โฮวาเดส
Höwedes.
แซมเฮียเจอบุก เจอบีบว่ะ
Good control here. Quite congested midfield, but good passing from this team.
เฮ้ยโดนแย่งง่ายจังวะโอ้โหเจ็บเลยแซมกูเฮ้ย โอ้โหอะไรวะไม่มีน้ำใจเลยโอ้โหเล่นต่ออีกเอ้าเอาดิเออกูเตะออกเองเหลือสิบห้าที ครับ
That's definitely a foul by the Schalke player.
เอาอะไร วะ เสียฟาวล์ซะอย่างนั้น โอ้โหแซมเจ็บ
Canales. Carlos Martinez.
เฮ้ยล้ำหน้า เฮ้ย โอ้โห
Prieto! Fantastic header!
เฮียเกือบโดน ที่เสมอว่ะไอ้สัตว์
Even better save! And Real Sociedad still seeking this equalising goal.
โอ้ชิบ หายแล้วมึงงานเข้า
They have a corner.
เฮ้ย โอ้โหเฮียอาแล้วมึงโอ้โหไม่เข้าทาง เฮ้ยโอ้โห
Decent effort, just,
โหตอนนี้ก็ โดนเขาบุกหนักเลยว่ะไอ้
just on target.
Yeah, unlucky because uh, he got some power behind the ball, just not the direction.
ห่า โอ้โหโดนบุกหนักเลยว่ะทำไงดีวะ ฟามาเตะยาวขึ้นไป
Hoger.
น่ะดูดิแต่ละคน ไม่ได้ดังใจเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮียเคลียร์อย่างเดียวเลยกูตอนนี้โอ้โหมั่วไปหมดนะครับชาวเก้ลวนแล้วทีมกู
Throw. Sergio Canales. Granero. Carlos Vela. Jefferson Farfan.
ใจเย็นหน่อยฟ้าฟานมานะ
Boateng.
บัวเต็งมาฟ้าฟาน โอ้โหไม่ผ่านเอ้า ฟาว
That's a foul, a free kick for Schalke.
ใจเย็น อ้าวเฮียเตะมั่วแล้วมึง เหลือแค่เก้านาทีนะครับโอ้โหใจเย็นๆดีกว่า ชนะลูกเดียวก็ชนะว่ะเอา
Matija Nastasic.
เฮ้ยอยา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 ใจเย็นอยา เฮ้ยเป็นอะไรกันไปหมดวะเนี่ย โอ้ โห ทีมกูเลยมั่วเลย
Absolute cracker of a match.
โอ้โหตอน
The scores are still close.
นี้มั่วแล้วครับ
It could still go either way.
ทีมผมมั่ว จริงๆ กดดันอย่างหนักเลย ดู ดิ
Carlos Vela.
อี
Tackle here.
ของบอลนี้เยอะๆที่สุด
Boateng.
ฟาฟาน
There's still time for a late twist here. Five minutes to go now, and the margin just one.
แซม ไป ทีมเมแซม
Good understanding this team. Just look at the passing. Farfan. Right in quickly to try and win the ball back.
เฮ้ย ฟาฟานโอ้โหอีกเวน
What about here?
ฟาฟานอีกทีอุ้ยลูกโทษโอ้โหไม่ได้อะไรวะ เฮียเปิดออกอีกเอ้า มั่วเลยกู
Well, it's nip and tuck here, Alan, isn't it? They've got the lead, but backing them to the hilt.
โอ้โห เฮียปิดฝากล่องไม่ ได้ฟาฟาน
The other team are coming right at them.
Well, it'll be a fantastic result, this, you know, because they have played extremely well.
โอ้โห เฮีย อะไรวะเหลือนาทีเดียวครับ
Julian Draxler.
Meyer.
มาเออมา เปิดไปที่แด็กซ์เลอร์ ไม่ออกไม่ออก โอ้โหเหี้ยเอ้า
Comes in with a tackle. Julian Draxler.
แด็กซ์เลอร์ โอ้โหเหี้ยอย่าเฮ้ยอย่าเลยทดเวลาอยู่ เฮ้ยโอ้โหไปแล้วเขาไปแล้ว เฮ้ยหมดเวลาดิ
Carlos Vela.
เฮ้ยเฮ้ยสกัดหน่อยเคลียร์เออ เฮียหมดเวลาดิเป่าดิกรรมการโอ้โหเล่นในบ้านแท้ๆไม่เป่าเอ้ยหมดเวลา ตายชนะเว้ย
Whistle.
โอ้ โห
Schalke have won this match.
เล่นแบบกดดันจริงๆนะครับช่วงหลังโอ้โห
It's a big win in a big game, a new rivalry here.
หลัง จากนำสองลูกแล้วปิดลูกที่สาม ไม่ได้นะฮะกดดันนะฮะ
Strong start for the club. Three points.
แต่ก็เอาละ ได้สามแต้มนะ
Well, that might just be a very
ครับผมถือว่า
important victory in terms of their morale.
โอเคนะ ฮะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะฮะชนะได้สามแต้มนะครับแมตช์ที่ห้านะครับตอนนี้ได้ชนะสามแมตช์แล้วแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะฮะไม่รู้อันดับที่เท่าไหร่เขายังไม่สรุปตาราง ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับชอบก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันต่อคลิปหน้าแมตช์หน้านะครับช่วงนี้เล่นลีกนี้กำลังมันนะฮะ เข้มข้นจริงๆบ๊ายบาย